เลขหกตัว
เฮ้ยมันเก้าหนึ่งสองตอนนี้ไหม
โอ้ บัวเอา
เฮ้ย แก้วหน่วยเก้าไอ้นี่ไหม
แก้วไม่แก้วเก่า
แก้วหน่วยเก้าแต่ว่าเลขเปลี่ยน
เลขเปลี่ยนเลขเปลี่ยน
เลขเปลี่ยนเลขเปลี่ยนเลขเปลี่ยน
แม่นบ่
ท่านผู้ชมมาบังมาบังแก้วหน่วยเก้าเลขเปลี่ยนครับท่านผู้ชมเลขเปลี่ยนครับผมเลขเปลี่ยน
หน่วยเก่าบ่ล่ะ เดี๋ยวมึง
นี่แหละแก้วใบนี้ที่มันที่ที่เราเห็นศูนย์สามเจ็ดศูนย์ใช่ไหมมันหนุ่มมอสที่เราเห็นกันวันนั้นอ่ะ มันกลายเป็น เจ็ดอะไรเนี่ย
เจ็ดเจ็ดสี่
เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดเก้าสี่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมท่านผู้ชมนะครับ ทุกทุกท่านเลยนะครับผมนะครับเป็นยังไงบ้างครับผมอืมเดี๋ยวจะแป๊บนึง เสียบอืม ไอ ไออะไรนะ
แก้วมันมันติดแก้ว
ไอ วันนี้ผมจะพาทุกท่านครับผมไปที่ ศาลเจ้าพ่อดงภูดินนะครับของงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้นะครับผมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับผมวันนี้ผมก็มาจากกับช่องหนุ่มมอสบ้านนา แล้วก็ช่องอัมพลชาแนล เฮ้ย คือแปลกไปเนาะบางทีดิ
อากาศมันร้อนพี่น้องก็เลยจัดการครับผมแต่ว่าจะได้เย็นขึ้นเนี่ย
หน้าตา อืม ตายตายตาย
ตอนนี้อากาศร้อนจัดร้อนจัดไอ้ฝนมาตกสองสามเดือนแล้วครับก็
อืม ครับผม
ตัดผมสั้นจังหน่อยได้เย็นๆน้ำกันไป
อืม ครับผม ก็นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะครับกดติดตามกันไว้เด้อท่านผู้ชมนะครับไปกดติดตามกันไว้เลยเดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านไปขอโชคขอลาภกับศาลเจ้าพ่อดงภูดิน ซึ่ง ปู่ ถ้าเลขเลขมันออกอะไรนะ งวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์มันออกอ่า
สามศูนย์เจ็ด
ไอ สามศูนย์เจ็ด
กับเก้าเจ็ด
แล้วก็กับเก้าเจ็ดท่านผู้ชมลองนึกถึงไล่ย้อนหลังนะเท่าที่ผมไปขอปู่มาตั้งแต่งวดอยู่ในจานที่เราเห็นนะพวกตอนก่อนนะ
แม่แม่
สามศูนย์สามที่เป็นไอเลขก่อนโฟมอ่ะ
แม่
เจ็ดสามศูนย์สามอันนี้อันนี้อันนี้คือคือคือไล่ย้อนย้อนหลังนะตั้งแต่ปู่ให้เข้ามานะเจ็ดสามศูนย์สามก็มาออกสามศูนย์เจ็ดอีกไหมเห็นไหมแล้วก็
เออ
อ่าแล้วก็แล้วก็อะไรนะ แล้วก็เลขดอกบัวเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดน้องมอสนะมอสจำได้ไหม
ใช่ใช่ใช่จำได้จำ
อ่านะครับถ้าให้ไล่ย้อนหลังมาเนี่ยปู่ให้เข้ามาหมดเลยนะ นะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยววันนี้เราตามต่อเลยนะครับเออ ที่เราคุยกันเนี่ยเราลืมอะไรไปหรือเปล่า
คุณพ่อต้องหล่อ
เฮ้
<laughs> ลืมคุณพ่อต้องหล่อ
นี่จ้ะ
อืมยังไงมาไงเนี่ย
พาไป ขอตัวเลขเหมือนเดิม
อืมขอโชคขอลาภ
แล้ว ขอโชคขอลาภไปดงภูดิน
อืม อ๋อ
เพราะว่า เด็ดเด็ด อ่ะ
เด็ดใช่ไหม
เด็ดเด็ดเพราะว่างวดที่แล้วเห็นไหม
อืม
สามตัวตรง
โอเคไป
งวดนี้ก็ขอให้โชคดี
ครับผมไปนะครับเดี๋ยวแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวบางงวดที่แล้วเนี่ยเลขก้นแก้ว เลขก้นแก้วเนี่ยมันมีสี่นะสี่แล้วก็มีหนึ่งอยู่ข้างบนใช่ไหมเลขก้นแก้วแล้วก็มันข้างล่างจะเป็นอ่าสามสองศูนย์หรือสามเจ็ดศูนย์เพราะว่าสองเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเลขเจ็ดมากนะครับแต่ผมว่าปู่ให้เข้านะครับผมนะครับให้เข้าพูดง่ายๆก็เข้าเหมือนเหมือนสามตัวเลยนะครับ โอเคนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปขอโชคขอลาภกันเลยกับศาลเจ้าพ่อดงพูดินนะครับผมนะครับโอเคครับผมกับช่องอัมพลชาแนลนะครับผม นะครับ โอ้ เนาะ ไปตัดผมมาปุ๊บ
รอก็เก่าเลย
มา เมื่อมาใส่เพอใส่เพอเซอร์ไพรส์ไงอ้าวโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าเลยครับผมโอเคครับอ่ะนะครับผมนะครับก็นี่ครับถ่ายการเดินทางเหมือนเดิมครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะครับผม อืม
หัวบอก
เลี้ยวขวา นี่ไงป้ายสาธเลย ศาลเจ้าพ่อดงพูดินคือบางจะมีท่านแบบว่าคือคนเขาผ่านไปผ่านมานะนะครับผมไป คนเขาผ่านไปผ่านมาเขาก็จะบีบแตรครับผมเพราะว่าเขารู้ว่ามีศาลอยู่ที่นี่นะครับผม นะครับกับศาลเจ้าพ่อดงพูดินนะครับ นี่แหละสองฝากฝั่งท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งเอา อืม ดูบรรยากาศนะผม
แต่ว่าเวลาเวลาเข้ามาบรรยากาศมันต่างกันกับบนถนนเลยครับพี่น้อง
อืมแม่นอยู่
มันเงียบแล้วก็
บ่ฮ้อน
อืม
เป็นตาย้านนำแล้วก็บ่ร้อน
<laughs> บอน
มันมีแต่ห่มไม้เลย
เออเออนี่จะของใหม่
มันมันบ่แดด
มันเป็นป่า
อ่า
ปลาบ่ฮ้อน
ต้องมาหลายๆคนจักหน่อยครับ
แมนครับ ไปได้เดี๋ยวกันกลับไปเลย อ่าโอเคครับถึงแล้วครับผมโอเคครับนะครับ ก็ได้ลงมาถึงแล้วนะครับผมแต่คุณพ่อทองแหล่ไปทางอยู่ทางนู้นแล้วครับผมนะครับนี่แหละครับศาลปู่จะไม่ใช่ศาลเจ้าพ่อดงพูดินครับผมนะครับซึ่งงวดที่แล้วนี่เลขแก้วอยู่ตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูเลขแก้วด้วยนะครับว่ายังอยู่หรือเปล่าหรือว่ามันหายไปแล้วนะครับ อ่า นะครับ เห็นตัวไหนเห็นตัวไหนเนี่ย
หกเก้าหกเก้า
เอ้าบังหันงวดที่แล้วออกเก้าเจ็ด
หาคู่
อ่านะครับหนุ่มมอสบ้านนาก็มาครับผม
ครับผม
อืมจังหวัดพ้นครับผม
สวัสดีครับผม
ใส่อยู่ใส่
นี่นี่นี่น้องอาร์มมึงนี่
หัวเก่าเหรอ
แม่นปะ
ฮะ
นี่ น่าว่ามันชัดคักแล้วเนี่ย อันนี้มีศูนย์เจ็ดแต่เลขออกไปแล้ว
อืมได้บ้างกันนะ เพิ่นว่าประเด็นหกเก้า
โอ้เลขซ่อนอยู่ข้างในพี่น้องซ่อนในกระถางถูก
มาหนุ่มอามมาเบิ่งเลข
ถ้าบ่หกเก้ากับหกศูนย์
แม่น หกเก้าหกศูนย์น่ะ
อืม เนี่ย ถ้าไม่หกเก้าก็หกศูนย์ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะถ้าแล้วแล้วแต่ท่านผู้ชมจะมองดูหนุ่มมอสเห็นอะไรบ้าง
อ๋อมันย้อนแสงมันอันแสงสะท้อน
อืม
นี่เลขหกตัว
แต่ว่า
เห็นไหม
เลยมะ
ถ้าผ่าน
รางวัลที่หนึ่งอยู่ว่างหันในจานน่ะน้องอาม
ถ้าผ่านนะ
เห็นไหมอ่าเห็นไหมเห็นแล้ว
อ่า
อืมนะครับ
แต่แสงมันย้อนนะเดี๋ยว
ใส่เห็นมองใดมั่ง
นี่รางวัลที่หนึ่งนี่น้ำพ่อนี่
อืม
นี่เบิ้งเลยน่ะ
เบิ่งเด้อเอาเดี๋ยวไปดูเด้อท่านผู้ชม กล้องมันเบลอ ใส่
เอามาเบิ้งรางวัลที่หนึ่งน้ำกันเลยครับพี่น้อง
ใส่ใส่บังหันทาได้บังหันนี่บังทากันนะ
นี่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 
อืม
เลขหกโตได้ดิมันบ่พ้น
เลขหกตัว
ห้วยท่านผู้ชม
เลขหกโตได้ดิ
มันแม่นอีดีนะ เบิ่ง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 กันนะเบิ่งกันนะ
แมน
ครับถ่ายมือกันด้านล่างครับ
เดี๋ยวคือว่าแล้ว
เลขหกโตได้นี่
ผมเริ่มเริ่มอำทุกทวงจะตื้นนะครับผม
ใส่
เลขหกตัวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอซูมให้เบิ่งเด้อ มันเก้าหนึ่งสองต้นนี่ไหม
มันจะได้เลย
แมน
เก้าหนึ่งสองสี่หนึ่งสองตรงนี้เป็นเจ็ดเจ็ดห้าสองเก้าหนึ่งสอง กับพวกหูเด้อเบิ่งเอาเบิ่งว่าเป็น อันนี้ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละท่านผู้ชม อืมเดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งอีกเอาซูมให้เบิ่งอ่ะซูมชัดๆเบิ่งกันนะตาไผตามันเบิ่งเอา นะครับ อย่าให้ใจขึ้นหัดไหมล่ะ <laughs> อืม
โอ
ชัด้เนาะ
ชัดเลยนักวันชัด
รางวัลที่หนึ่งอยู่บ่ไกลแล้วพี่น้องเนี่ย
อืมเดี๋ยวเขาต้องตามเลขแก้วเด้งวดที่แล้วเลขแก้วนี่ปูเขาเด้จะบอกให้เด้อ
ที่
อ้าวที่พ่อท่วงมัน
โอ้ ที่ว่าพ่อท่วงบ่
พ่อไปเห็นไหม
โอเค
นั่นแหละ ว่าแก้วสียูบ่
อืม
นะครับ เอาอันนี้คือเลขจานปู่ตรงนี้จุดนี้นะครับผมโอเค
เก้าหนึ่งสอง
เล
แมนมอสเก้า
เห็นเห็นเก้า
เล
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
เออเลขจานปู่จุดพญานาค
ถ้าบอกเก้าหนึ่งสองกับสี่หนึ่งสองนะมอสอะ
แมน
อืมเรื่องนี้
เก้าหนึ่งสอง
ที่เห็น
แม่นไง
ที่เห็นในข้างนั้นนะกวน
นี่เห็นนี่เห็นสามตัวเดียวแต่พอพอมันมาเห็นหกตัวนะครับ
แต่พอเราบอกเป็น พอเราเห็นเราเห็นเก้า
แต่ว่าผมเห็นเห็นสามตัวนะ
อ่า
สามสอง
ครับ
แต่ว่า
แต่
อืม
เบิ่ง
ว่าผมก็เห็นเป็นเก้าสามสองเก้าหนึ่งสองก็ได้
อืม ท่านผู้ชมครับถ้ากับเบิ้งเดียวเบิ้งเบิ้งจองกับเพิ่นเปลี่ยนไปวะ
ครับ
<laughs> เออ
เขินเลยพี่น้อง
เป็นหูหูเปลี่ยนไปจังหน่อยเด้
เห็นปะ
อากาศมันร้อนก็เลยว่า
สี่ก็ได้เก้าก็ได้
อ่า
ตัดผมใหม่จังหน่อย
อืมโอเคครับผม
สี่ก็ได้
เพราะว่าเราได้ได้ประหยัดหวีไปนำเราบ่ต้องไปซื้อหวีครับช่วงนี้
แต่ที่ว่าผมเห็นเป็นเก้าหนึ่งสอง
<laughs> ช่วงนี้เพิ่นเริ่มมาถ่ายคลิปไปแล้วครับผมท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
แต่ว่า
เพราะ
รับ
ใต้เก้า
ว่าหนึ่ง
สองครับผม
นี่เป็นแปดแต่ว่าบ่ชัด
ก็เพื่อเป็นการ สะเดาะเคราะห์ไปนำครับเพราะ
ใต้เลขเก้า
แมนครับ
ว่า
เนี่ยเบิ่งดีๆเป็นเลขแปด
ผมเรานี่ลางเที่ยเราบ่เคยตัดสั้นบ่เคยแถจักเที่ยนี่
เออเออ
แมน
เออว่าง่ายว่าเลขว่าเลขสามตัวเด้อ
เวลามันปลงขึ้นมาเหมือนชีวิตเราน่ะพอสิไปประสบความสำเร็จคือของการนะตัด
อ่า
เอ้า
ออกที่นี่เรา
สาม
ขาย
ตัดใหม่ที่นี่
สามเก้าหนึ่งหนึ่ง
อืม
ให้มันเกิดใหม่ยาวเลยครับพี่น้อง
สองสามเก้าสาม
แมนครับผมเอาโอเคครับผม
มันประสบความสำเร็จเลย ครับผม
อ่า
ให้ท่านผู้ชมเพิ่นมึงเอาแล้วครับผม
ตรงนี้เห็นแล้วนะ เหมือนคล้ายๆเป็นสี่หนึ่งสองหรือเก้าหนึ่งสองที่เห็นแรกๆนะ
จากดวงให้ดวงมันเนาะครับผม จากภาพพี่น้องมาคอยถูกขลาบแล้วจะให้มึงเป็นแนวทางนะครับผม
อ่านะครับ อืม เบิ่งเอานะครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
เด็กๆงามๆหลายหม่องเลยพี่น้องหลายจุดหลายหม่อง
เขาว่าเขาไหว้
เด็ก
เลย
เด็กห้ามเนาะ
ไหว้หมดแล้วนะซื้อวันนี้อันน้ำอันน้ำอันน้ำเนี่ย
เลขงามเลขงาม
อันนี้มี มีเลขทูบนะครับ
นั่นน่ะเลขทูปก็งามนะน้องอามน่ะ
เจ็ด ไม่ใช่เจ็ดดิ ห้าสี่เจ็ด เออ
เพราะว่า มี
ห่วยกล้องข่อยคือบะซุ่มท่านผู้ชมเอ้ย
แบบออกมา
เออ
กราบไหว้ตลอดแต่พูดเลขทูปกันงามกับพ่อเลขพ่อ
เลขถูก ตัวนี้มันจุดอะไรครับ
มูแสดงแสดงเป็นเป็นท่านผู้ชมที่เขา
ยังก็ขอกันไปที่แล้วพี่น้อง
ผ่านไปผ่านมาแหละ
อ่ะคือเป็นคนของว่าขอโชว์ขลามเนาะ ลองมากล่าว
กล้องผมไม่ซูมอ่ะท่านผู้ชม เออ ซูมแล้ว เออ เมื่อกี้ไม่ซูม หาซี่เกตเนาะ อืม ไปเอา นี่แหละครับ วันนี้ก็มาตามให้ทุกท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วนะครับ ศาลเจ้าพ่อดงผู้ดินนะครับ เปิดไหมาโอ้ถ้าว่าถึงไรย้อนหลังนี่ท่านผู้ชม ตั้งแต่เจ็ดสามศูนย์สามที่ผมมาทายเห็นเนี่ยนะ กับกับมาทายกับนุ่มมอดที่เห็นดอกบัวตะกี้เจ็ดเก้าเก้าเนาะ
อืม
แมน
ที่เห็นกันเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าที่บอกกันนะ
แล้วที่ว่าที่ว่านุ่มมอนว่าเปิดช่องนี่ที่ว่าเปิดช่องใหม่ๆที่มานี่สองสามงวดนี่
อืม
เข้าทุกงวดเลยครับ
เข้าทุกงวดแมนแมนบอกถือ
เลขดอกบัวนี่ สองงวดเลยครับ
อืม แมนอยู่
แล้วก็มาได้เลขแก้วเลขแก้วนี่วุ้ยงวดที่แล้วขน
แมน สามสองศูนย์สามเจ็ดศูนย์เนาะคักๆนะที่เห็นเนาะ
ขนกิ้งลุกเลยงวดที่แล้วว่าหันมาเห็นเลขแก้วนี่
อืม
เอาว่าโอ้เลขแก้วนี่งามครับ
อันนี้ก็เป็นชาวบ้านเพิ่นมา
อืม มาบวง
มาไหว้
กราบไหว้เนาะ
มากราบไหว้มา
มากราบไหว้
เพราะว่าปู่ศาลปู่ฤาษี
บวงสรวง อืม
เอ่อดงผู้ดินนี่บ่เว้าผิดพี่น้องศาลเจ้าพ่อดงผู้ดินนี่ถ้าเว้าเรื่อง
อืม
ตะเก่าตะแก่มันก็เป็นปู่เป็นผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าผู้แก่ก็คือเพิ่นต้อง
อืม
สูบยาครับ มีการสูบยาแล้วก็มีหมากพลูมาเซ่นไหว้จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
เรียกจานไปนี่ก็
คุณปอต้องรอมัน รอเหล็กจานเดียวครับ
บอกว่าเห็นเลขจาน
เหล็กจานเดียวครับ
เห็นแต่เลขสามนะครับมันดูนี่ เลขสามมา ก้นแก้วจะเป็นเลขสาม
เรียกยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึง
เห็นแต่เลขสามอยู่ข้างใน
สี่ศูนย์สี่หยังเองเบิ่งดีๆ
เลขสามเลขอะไรไม่รู้
ใส่ นี่มันสี่หยังนี่ นี่ละเบิ่ง แต่ว่าสี่นั่นชัดอยู่แล้วล่ะเจ้าเจ้าว่าสิสี่หยัง
โอ้มันเป็นเลข
สี่
ตัวน้อยตัวนี้เจ็ดสามสี่นี่
สี่
อืม
สี่เจ็ดเจ็ด แต่ผมเห็นเป็นหนึ่งดินักควร
ใช่
ได้หรอ
นี่ไหม
นี่เจ็ด
น้องอาร์มแม่นเจ็ดสามสี่วะนี่เจ็ด
เจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดเจ็ดสี่
เจ็ด
เจ็ดสามสี่เจ็ดจี
เออเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดสี่ก็ได้เจ็ดสามสี่ก็ได้พี่น้องนะ
เจ็ดสามสี่เจ็ดสองสี่เจ็ดเจ็ดสี่
แม่น
แม่นว่าแต่พอผมเห็นเจ็ดหนึ่งสี่ไหม
แมน
แต่ว่าพอเห็นสี่ศูนย์มาตัวบักไง
โอ
เท่านั้นล่ะอืม้ตาตาไผตามัน
แต่พอเห็นเป็นสี่ศูนย์นะครับ
แม่น
ไปมา
แม่น
ครับผมเอา
เป็นเจ็ดเจ็ดสี่
ก็ให้ท่านผู้ชมมึงเอาครับ
เจ็ดสองสี่ก็ได้พี่น้อง
นี่บ่
แม่น
อันนี้ที่ให้เบิ้งมันนี่เด้อคือสี่ศูนย์น่ะเห็นแน่นอนเนี่ยคือสี่ศูนย์ตัวนี้
เออพ่อพ่อเห็นสี่ศูนย์ว่า
สี่ศูนย์เนี่ยถ้าเราปิ้นอันนี้เราเราจะมุมมองเราจะอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเป็นเจ็ดสามสี่เจ็ดสองสี่เจ็ดเจ็ดสี่
แม่น
แล้วก็แต่ถ้าจะเป็นปิ้นเป็นสี่ศูนย์ก็จะปิ้นประมาณนี้ นะครับนี่ อยู่ใส่ละนี่สี่ศูนย์ครับ ตรงนี้โป้ผม
เออแม่นแม่นนี่
อ่า
แม่น
โปรสี่ศูนย์นะ
สี่ศูนย์นะตัวตรงนี้โป้นะ เห็นไหมเห็นนี้โป้ไหมมอส
อ่า
อ่านะชัดเจนนะ
ครับ
แม่นครับเป็นสี่ศูนย์
โอเคไป เราไปดูพระเอกของเราก่อนนะครับ
โอ้พระเอกของเรา
ก็
พ่อเอก
มาถึงแล้วใช่ไหม
คือเลขแก้วเลขแก้วครับผมเดี๋ยวไปดูแก้วเฮ้ยว่ามันแก้วหน่วยเก้าสิบบอยู่หรือบ่มอด
จังหวะผมต้องไปมึงนี่ครับ
เออเบิ่งเข้าเฮ้ยนะกดไปเบิ่งไปเบิ่งเลขแก้วที่มาทาย
เดี๋ยว
น่าสนใจครับเดี๋ยวตาม
ของหมดที่แล้ว
ไป
ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวให้คุณพ่อทำทีมเลยคุณพ่อรอวงมาทีเดียวคุณพ่อรอเป็นยางไปนะครับ
เดี๋ยว คุณพ่อแมนงวดที่แล้วคุณพ่อทองหล่อเขาไปเห็นเองครับ เลขแก้วไปดูเลขแก้วว่าแก้วเลขแก้วยังอยู่หรือเปล่านะท่านผู้ชมนะ นะครับ โอ้กล้องข่อยเนาะ ไปเบิ่งเลขแก้วกันครับผม ไปดูเลขแก้วกันเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยคือคุณพ่อทองหล่อเขาเห็นนะครับตรงเลขแก้วกัน ผมก็ไม่ได้เห็นเดี๋ยวไปดูกันว่า จะให้แบบไหนอะไรยังไงไป กล้องหันไปคุณพ่อทองหล่อไปแล้ว เฮ้ยพ่อเห็นแก้วหน่วยเก่าป่ะพ่อเบิ่งกันนะ เดี๋ยวนะ ผู้ชม ไปดูแก้วหน่วยเก่าเรา นะครับ แก้วหน่วยเก่า ไม่พ่อแก้วยังอยู่แก้วยังอยู่ เห็นปะเห็นปะหรือว่าเทียนปักอยู่ ใส่ใส่เดี๋ยว หาไปกันนะ แก้วหน่วยเก่าท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเบิ่งแก้วหน่วยเก่ากันครับผมนี่นี่แก้วหน่วยเก่ายังอยู่ยังอยู่ เอาเอาถูกไว้เก่ากันนะ เป็นเป็นเหล็กตัวเก่าปะ
โอ้บ่เอา
เฮ้ย แก้วหน่วยเก่าไอ้นี่แหม
แก้วไม่แก้วเก่า
ฮะ
อย่าซ่าอย่าซ่า
แก้วแก้วแก้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปบัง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 แก้วหน่วยเก่าปะ
บุมันกันนะ
นุ่มอำว่าเกี่ยวในเก่าบ่
เอาละครับพี่น้องเอาแล้ว
เฮ้ยแก้วหน่วยเก่าแต่ว่าเลขเปลี่ยน
เรียกเปลี่ยนเรียกเปลี่ยน
เลขเปลี่ยนเลขเปลี่ยนเลขเปลี่ยน
แม่นบ่
ท่านผู้ชมมาบังมาบังมาบัง
เรียก
มาบังมาบัง
เกิดอีหยังขึ้นครับพี่น้อง
เรียกเปลี่ยนเรียกเปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งก่อน
เกิดอีหยังขึ้นครับเลขในแก้วอีกแล้วแก้วหน่วยเก่าแต่ว่าเลขเปลี่ยนพะนะ
หมด
นี่หน่วยเก่า
หน่วยเก่าเข้าป่ะนี่
หน่วยเก่าวะนี่หน่วยเก่าหน่วยเก่า
เอาเอา
จับ
แก้วหน่วยเก่าเลขเปลี่ยนครับท่านผู้ชมเลขเปลี่ยนครับผมเลขเปลี่ยน
หน่วยเก่าวะ หน่วยเก่าวะล่ะ
เอาแล้ว
เดี๋ยวมึงก่อน
นี่แหละแก้วใบนี้เนี่ยที่มันที่ที่เราเห็นเจ็ดสามเจ็ดสองศูนย์เอ้ยใช่ว่าผิดสามสองศูนย์สามเจ็ดศูนย์ใช่ไหมมัดหนุ่มมอสที่เราเห็นกันนะวันนั้นอ่ะ
แม่นแม่นแม่น
มันกลายเป็น เจ็ดอะไรเนี่ย
เจ็ดเจ็ดสี่
เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดเก้าสี่
อืมอีไทย
เอาแล้วในงาน
เฮ้ยมดข้างล่างหาคือสัตว์มด
หืม
หาจะมดมดมดเอียงกันนะ
ยังกันแต่ว่า
หืม
นี่
ของตายบ้างก่อน
เอาไปหมองกินเกี้ยงเอาขึ้นหนึ่งสี่เลยครับท่านผู้ชม
อืม เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ที่เห็นเจ็ดเจ็ด
พี่น้องเอ้ยให้ติดตามรับชมแล้วก็ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ
เจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ดเก้าสี่
เอา
ทั้งเทิงผมเห็นเป็นเจ็ดเก้าสี่ก็ได้ครับ
หนุ่มมอดเพิ่นก็นั่งบ่ติดเพิ่นนั่งยองๆเบิ่งพุ่นละ
นี่ครับ เบิ่งอ่ะนี่
มันโอ้ยมัน งวดว่าหันกับจังสี่ละ
โอ้โหเลขไหม
ที่ว่ามามึงเนี่ย นักกวน
เจ็ดเจ็ดสี่ข้างล่างมันสามสองสองสามหนึ่งหนึ่งตัวน่ะ
เออ
แมนแต่ว่าข้างล่างนี่สามหนึ่งหนึ่ง แมน
ถ้าบอสามหนึ่งหนึ่งกับสามกับห้าหนึ่งหนึ่งหรือห้าหนึ่งแปดมันคือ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 เนี่ย
แม่นแม่นแม่น บ่สามหนึ่งหนึ่งกับห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ห้าหนึ่งหนึ่งหรือห้าหนึ่งแปดสามหนึ่งแปด
แม่นครับพี่น้อง
แมนมันมันมันเป็นกลมๆไหมตัวสุดท้ายไหมสามหนึ่งแปด
ท่านผู้ชมเจ็ดเก้าสี่นะครับผม
สามหนึ่งแปด
มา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 
เอาครับให้ท่านผู้ชมมึงเป็นแนวทางเอานะครับผม
มานี่เอากันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงเด้อ ไปตรงเด้อผมขอเบิ่งจังๆเลยขอเบิ่งจังๆกันเขียวหนึ่งก่อนจักเขียวหนึ่งก่อนเด้อเอาเอากล่องกูไปไทยล่ะ
จักไปใช้บุ
พี่น้องเห็นเลขยามใดก็ดีใจเด้เพราะว่าเฮาลำบากลำบน
แป๊บหนึ่งเด้อท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมนี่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 
ขับรถมาหาเลขให้พี่น้อง
จริงๆนะท่านผู้ชม มันเหมือนเป็นเจ็ดเก้าสี่หรือ ฮะ แปลกแล้ว ได้ยินเสียงแปลกแล้วบ้างหันนี่
เอามันบ่ล่มเลยล่ะ
บ่ล่มเลยมอด ที่ที่แรกที่แรกที่ที่แรกแรกกับมีล่มเด้ แต่บ่มีล่มเด้ เจ็ดเก้าสี่ครับผมถ้าไม่เจ็ดเก้าสี่ก็เจ็ดเจ็ดสี่ข้างล่างอาจจะเป็นสามหนึ่งหนึ่งหรือสามหนึ่งแปดหรือจะเป็นห้าหนึ่งหนึ่งหรือห้าหนึ่งแปดครับผม มีอยู่ซ้ำนี่ครับเลขแก้วครับผม
อืม เป็นตาดีใจแทนพี่แทนน้องเนาะบัดนี้โอ้ยบ่คิดว่าจะได้โชคนำนาง
โอ้ยนักวน โมเมนต์ ถ้าว่าถึงนี่ ท่านผู้ชมผมจะพูดให้ฟังนะ คือตั้งแต่ประขอถ้าพูดถึงงวดที่แล้วที่มันออกอ่าอะไรนะสามไอ้สามศูนย์เจ็ดใช่ไหมออกสามศูนย์เจ็ดถ้าเรามาไล่ย้อนหลังดูท่านผู้ชมจำได้ไหมเลขกล่องโฟมปิวที่อยู่จานอยู่ตรงนั้นน่ะ อ่าจานอยู่ตรงนั้นผมมาขอกับช่องอัมพลอ่ะเจ็ดสามศูนย์สาม
เหมือนเพิ่นจงใจจะบอกเราเนาะเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ครับพี่น้อง
แล้วก็ผมวันนั้นผมมาขอกับหนุ่มมอสบ้านนา ได้มาเจ็ดเก้าเลขดอกบัว
เลขดอกบัว
อืม
เห็นไหมล่ะ ก็พูดยังไงถ้าถ้าให้ไล่ย้อนหลังท่านผู้ชม ตรงๆเลย ห้ามพลาดครับผม
โอ้ยบอกแล้วมาคนขี้
นี่ครับ
อืม
ลูกมึงเนี่ยทำไปจม
ไปเบิ่งหน้าเขาเบิ่ง
คนจีนอ๋อนึกว่าบ้างครับผมไอ้จอมพ้นมันเนาะ
เออ
อืม
ให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องไอ้ปู่เอ้ย
อืม อืมท่านผู้ชมไปเห็นอีหลีได้ท่านผู้ชม
ขอโชคขอลาภไปฝาก
อืม
เอฟซีเนาะปู่เพิ่นลำบากให้เพิ่นสบายใจขึ้นนะ
เห็นไหมล่ะพ่อ งวดนี้
เจ็ดเจ็ดสี่ครับพี่น้องหรือเจ็ดหนึ่งสี่ก็ได้คล้ายๆ
งวดที่แล้ว เราไม่ได้เหย่าเซียมซีใช่ไหมมอส
ไม่ได้เขาเอาเกลียแก้ว
งวดนี้ก็ไม่เขย่าอีก
พอเลย
งวดนี้ไม่ต้องเขย่า
เหมือนเป็นคาบคาบ
เพราะว่าเพราะว่างวดที่แล้วเขามาเลขแก้วมัน
ฝังแน่นครับพี่น้องเนี่ย
งามยัง
แต่ว่าไอ้
เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดสี่ครับห
เลยบ่เลยบ่เขย่า
แมนแต่ว่าจะ
รือ ห้าหนึ่งหนึ่ง
อย่าลืมเด้องวดที่แล้ว
สามหนึ่งหนึ่งครับพี่น้องนี่
งวดที่แล้วเลขแก้วมีสี่หนึ่งเด้เอาวะ
เลขในแก้ว
แมน
เออไม่มีมีสี่หนึ่ง อืมอันนั้นพ่อ
แต่ก็บอกพี่น้องไว้เสมอครับให้รับชมเพื่อความบันเทิง
ฮะ งวดที่ที่พ่อเห็นงวดที่แล้วที่มันมันมีมันมีสี่หนึ่งพอมันปะ
ให้ดูไว้เพื่อเป็น
แมน
อืม
แนวทาง
นี่นี่นี่มาเบิ่งอันนี้พ่อนี่นี่
ใส่
ยังล่ะคุณพ้องรอไว้ยังอยู่ล่ะไอ้มามึงจักจะอีกนะครับ
อันนี้เขาเอิ้นหยังเป็นเป็นง่าคือเพิ่นหยัง
ใส่
มึงมึงจักจะจักจะนะท่านผู้ชมมึงจักจะนะ
อันนี้ก็สาหามสามตัวเด้นี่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 หนึ่งสองสาม
เอาครับ ให้มึงเอานะครับผมให้มึงเป็นแนวทางนะครับผม
แต่ว่ามัน
บอแนะนำให้ไปเฮ็ดอย่างอื่นนะครับ
แต่ว่าเป็นตัวเลขล่ะแต่ว่า
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เฮ็ดซูมให้เพิ่นเบิ่ง แต่ว่ามันบ่ชัดมากแต่ว่ามันเห็นเป็นหูเป็นตัวเลขอยู่
แต่ว่าผมก็
อืมนี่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 เออนั่นล่ะนั่นนั่น
อืม
สี่เลยล่ะสี่เยอะแล้วนั่นน่ะ
ถ้าบอสซี่กับเก่า
เออ เพื่อว่าพอเห็นเป็นสี่ห้าสามว่ะ
มึงเอานะครับผม ให้มึงกันจะจะ
อืม สี่ห้าสามไก่พ้นเบิ่งเอา
อ่า
ปูเป็นไหนอีก
เออ
นี่เด้
แล้วครับเด็กแล้วครับผม
สี่ห้าสาม
ถูกต้อง
สี่ห้าสามครับตรงจุดตรงนี้ เห็นมันเอาก่อน
เอาครับให้มึงเป็นแนวทางนะครับ
อ้าวโอเค
โอ้ก็แม่นเลยแล้วน่ะสี่ห้าสามอ่ะ
แม่นปะ นี่เด้
แม่น
สี่ห้าสาม
เดี๋ยวเขียวเกี่ยวไปเป็นของเก่านะครับ
อ่าโอเคไป
แม่นอีหลีอ่ะพี่น้องเนี่ย
แม่นมาเดี๋ยวก่อนเบิ่งนะ
นี่ครับนี่
เอาแก้วมาไว้หมังเกาเด้อมอด
ใช่ละใช่ละ
เอาแก้วไว้
มองได้ละ
เอาไว้หมังเกาเลยไว้หมัง
ว่าหันว่าหันพ่อพ่อกินอยู่ไง
อยู่หมังแปะกระถางถูก
สี่ห้าสาม
อยู่หมองเก่าปะ
เออหมังเกากระโร
ครับพี่น้อง
ไป นะครับไปเบิ่งเอา มา ที่นี่
เออปู
ตั้งแต่ผมมาขอโชคขอลาภนะครับ
ไม่ก่อน มันก็พลาดช่วง
เลขแก้วนี่ชัดมากๆแล้วมันก็เป็นเลขเปลี่ยนด้วยท่านผู้ชมเพราะงวดที่แล้วเนี่ยที่ที่มาดูเลขแก้วตรงนี้กับคุณพ่อทองเหลือแล้วก็หนุ่มมะบานาเพราะวันนั้นเมื่อวันนั้นช่องอำเภอไม่ได้มา
ที่ ที่
แล้วก็มาเห็นกัน
ห้า
มีสี่สี่แล้วก็มีหนึ่งอะไรใช่ไหมที่ที่เราเห็นข้างบนตรงเลขแก้วอ่ะแล้วก็
ท่านผู้ชมเบิ่งนะ
ข้างล่างจะเป็นคล้ายๆเหมือนคล้ายๆแบบเป็นสามสองศูนย์แต่สามสองศูนย์อ่ะที่เห็นกันสองสองศูนย์ถ้าไม่สามสองศูนย์ก็สามเจ็ดศูนย์
เนี่ย มึงไกลๆมันจะเห็นชัดเนี่ยไปไกลๆมันบ่ค่อยชัดครับ
นะครับถือว่าปู่ให้เข้านะครับผมนะครับไป
ให้เข้า
โอเคครับผมนะครับก็ ไปผมตั้งแต่ผมมาผมยังไม่เคยเดินด้านหลังเลยท่านผู้ชม
สี่ห้าสามครับผม มึงเป็นทางครับนี่อยู่ห่วงกลาง
นะครับ
ขึ้นเนาะครับ
ตั้งแต่มาตรงนี้ผมไม่เคยเดินด้านหลังเลย ก็เอาวันก็ถือว่าดูตรงนี้ครับก็ ไม่ต้องเขย่าเซียมซีผมไม่ขอเขย่าเซียมซีนะครับ เราไปต่อไม่รอแล้วนะครับผมนะครับ อันนี้ต้นเอาต้นอะไร ต้นอะไรครับท่านผู้ชมทำไมมันใหญ่จัง ฮะใหญ่ใหญ่คุณนะ โอ้ยจนจนข้อคอยถึงแง้นมาถึงแล้วเนี่ยคุณนะ โอ้ใหญ่ครับท่านผู้ชม อืม นะครับ เนี่ยครับตั้งแต่ผมผมเพิ่งจะมานะครับผมเนี่ยเดินเดินข้างหลังไม่ผมไม่เคยเดินข้างหลังเลยนะ ท่านผู้ชมอันนี้อันนี้คือข้างหลัง ศาลเจ้าพ่อดงพูดินนะครับผมนะครับ มากลางคืนก็วังเวงกันเนี่ยโอ้ยไม่กล้าเดินมาคนเดียวครับผมเสียวดัก อันนี้อะไรเนี่ย อืม เหมือนคล้าย ไม่รู้ดูไม่ออกครับผม ไป ผมไม่ค่อยได้เดินมาเลยแถวนี้อ๋อแสดงว่าก็มีคนมาทำพิธีตรงนี้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชม ก็มีขวดน้ำ ฮะ ต่อ เฮ้ยแต่ก็มีต่อป่ะ ห่วย นี่ในพงป่ะตาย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 ที่นี่ มีอะไรไหมอยู่ในพง ท่านผู้ชมเด้อ นักคนนักคนนักคน มาเบิ่งเลยมาเบิ่งเลยท่านผู้ชมเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับผม พอมาเบิ่งเลยพ่อ มันตรงนี้ชัดเจนครับตรงนี้ชัดเจน
ตัวได้หรอ
ถ้าเห็นเลขแล้วบยานต่อแล้ว
เอ้ย
ตรงนี้ชัดเจนครับตรงนี้ชัดเจนชัดชัดชัดยังครับเลยนะกวน ชัดเจนครับชัดเจนเดี๋ยวให้ดูเลยนะ ดูนะท่านผู้ชมดูนะ
ต้นไม้อยู่
งานนี้มีอึดตึงนี่นะกวน
เอ้ย
อีหยังนี่วะห้าบอนี่ ห้าหรือสามหนึ่งกับสี่นะกวน
อ๋อ
โอ้หาหาที่หนึ่ง
มีสี่มีหนึ่ง สามสี่หนึ่งห้าสี่หนึ่งท่านผู้ชม นี่ครับมันมันมันเป็นห้าหรือสามเนี่ยนี่คือพ่อ มันมันมันเป็นห้าหรือสามอ่ะพ่อมันเป็นเหยื่อไหมไหมพ่อ
เทวดาที่เป็นรักษาปกปักรักษาต้นไม้ต้นนี้เพิ่นได้ให้โชคของเราบ่พี่น้อง
สี่หนึ่งครับท่านผู้ชม
ไปเบิ่งนำกันเลยครับเนี่ย
แต่ว่าแบบนี้นึกจังไหนยางมันอีกหมด
โอ้
จังหวะ
นี่นะคุณเห็นไหม
โอ้มีแนวดลจิตดลใจมาตัวพี่น้อง
นี่ ห้าหรือสามเนี่ยนี่สี่หนึ่งสี่หนึ่งชัดเจนคิดสี่เจ็ดงวดที่แล้วที่เราเห็นเหล็กก้นแก้วสี่หนึ่งปะ
แม่น
บ่เป็นประเทศเขาสี่หนึ่งบ่เบอร์ ไปโอเคครับผมให้เป็นเบอร์สองน้ำแน่
กดไม่ไง
ไป
โอ้เลขงามครับพี่น้องเนี่ย
เอาผมเห็นแล้วนะท่านผู้ชมเห็นแล้วนะ
เลขต้นย่างใหญ่ครับ
จริงๆนะต้น
สงสัยไอ้เทวดาปกปักรักษาบัดนี้ให้โชคเขาแล้ว
บบ
นี่พี่น้องนี่
ทำให้ผมโดนใจอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาดูตรงนี้ท่านผู้ชม
สาม สี่หนึ่งครับพี่น้อง
มันแปลกๆยังไงไม่รู้แล้วก็แม่งมีกับตอมหนาผมตั้งแต่อันนี้เนี่ยเนี่ย
สามสี่หนึ่ง เอาเอาน้องมา
เนี่ยโพรงตรงนี้มันเป็นโพรงแมงหมี่ได้ท่านผู้ชมนี่นี่มันเป็นโพรงแมงหมี่เห็นปะเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
โอ้
เนี่ย
สามสี่หนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมอีหลี
เป็นห้างต่อตัว
นี่นี่
โอ้บ่แม่น
งามแห้งครับ
แม่งมีแม่งมี
โอ้ไม่มี
แปลกดิ แม่งมีไปตอมเฮาอยู่มังหันไหมคือจังเฮามาอยู่นี่ไหม
แม่นไปตอมหัวอยู่หั่นบางอัน
ไปตอมหัวโอ้
เอาครับให้ท่านผู้ชมมึงเป็นแนวทางนะครับผม
ท่านผู้ชมมา ไป ท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะกวน เราไม่เขย่าเซียมซีนะไม่ต้องเขย่าเด้
พอแล้วแม่นบ่
บอลพอแล้วท่านผู้ชม
ครับครับให้มันเป็นแนวทางครับ
ผมเอาแค่นี้ นะครับ
นี่คือต้นเนี่ยกูต้นไงต้นไม้ไงเนาะ
พ่อ ไปไหน ตามพอต้องแดมา
ต้นต้นนี้เนาะ
ไปล่ะ
ผมบอกว่า
นี่ก็เป็นบริเวณหลัง
เฮ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวคอยเบิ่งพื้นนะคอยเบิ่งพื้นนะจอยนะเห็นพื้นแล้วเห็นพื้นแล้วเห็นพื้นแล้วแน่มากสะดุดตาเลยนี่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 
เอาอีกแล้ว
นี่แม่นี่แม่นี่แม่นะคน
โอ้เป็นโค้งเลขตัวพี่น้องนี่
อ๋อถูก
โอ้ยพื้นอ่ะ อีหลีท่านผู้ชมอันนี้อีหลีนี่มีสองหม่องเลย
โอ้มีแต่เลขตัวเป็นโค้งเรื่อง
โอ้ เป็นขี่ตะไคร่น้ำไหมนะควร
ครับผม
แม่นนี่นะคน สองหม่องเลยนะคน
โอ้หลายหม่องหลายจุด
คือจะเป็นเป็นที่โดนใจเขาเห็นหมดนะคนนี่เจ็ดหาเนี่ยนะคน
อื
เจ็ดหามีศูนย์พร้อม
ม
ก็เผลอนี่ทำมับกล้องที่แล้วเจ็ดศูนย์สามตรงนี้นี่
โอ้
แม่
เจ็ดห้าเจ็ดสามแล้วพี่น้องเนี่ย
แม่น
แต่ว่าเล็กแต่ว่า
นี่เจ็ดอ่ะ
อ่า
แต่ว่า
เจ็ดศูนย์สามนี่เจ็ด
อ่า
นักควร
เจ็ดห้าเจ็ดสามนี่
นักควรว่าเพิ่งเร็วมึงหางามบ่
อืม
งามชัดชัดครับนักควรว่าบ่
อืม
หากับเจ็ด
แม่นหากับเจ็ดชัดท่านผู้ชม นะครับ
นี่ครับพี่น้องเบิ่งเอา
บงหมดแล้วดวงไฟดวงมัน
เอาอยู่
นะครับ
หลังขาคนนี้ครับ
ไปท่านผู้ชม ตามนะครับผมเพราะเพราะว่าเห็นแค่สองจุดครับผม
พูดบอก
เห็นแค่สองจุดพอแล้วล่ะ
ไปจุดพ่อมา
ไปเออพอเนี่ยหมดจุดอื่นบ่มีหรอไหม ไปไปท่านผู้ชมไป โอเคครับเอาตามนั้นครับผม นะครับอันนี้คือข้างข้างหลังดงภูดินนะครับผมนะครับ ข้างหลังดงภูดิน ว่ามีห้างโมแดงบ่เนี่ย
ไข่มดแดงกับแพงดิโลละห้าร้อยกว่า
อืม ฮะ
ไข่มดแดงโลห้าร้อยกว่าพี่น้อง
เฮ้ยเอามาแง่วะล่ะ
เอาแง่เองซะนักควร
แต่ฝนมันตกมันก็สิหลายอยู่ที่นี่ฝนมันบ่ตกนะ
แง่อีก ไม่แง่เองแล้ว แง่
เอาแง่เองซะ
แต่วันนี้ฟ้า
เอาโอเคครับเอาแค่นี้กันแล้วครับผมโอเคครับอ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับก็นี่แหละ อย่างผมนะครับก็พาทุกท่านมาขอโชคขอลาภแล้วอ่าตรงอ่าข้างหลังผมก็คือศาลเจ้าพ่อดงภูดินนะครับซึ่งงวดที่แล้วเนี่ยที่ผมพามาทุกท่านมาขอโชคขอลาภมาดูอ่าเลขก้นแก้ว นะมาดูเลขเลขก้นแก้วเนี่ยงวดที่แล้วที่เขาเห็นกันเป็นสี่เป็นหนึ่งนะที่ที่มันจะอยู่บนบนเลขก้นแก้วหน่อยแล้วก็จะเห็นกันสามสองศูนย์หรือสามเจ็ดศูนย์ที่เห็นกันท่านผู้ชมนะครับผมนะครับถือว่าปู่ให้แม่นมากๆครับผมถ้าถ้าให้พูดเรื่องถึงย้อนหลังมาตั้งแต่มาขอโชคขอลาภเลยที่มันออกสามเจ็ดศูนย์ที่ของงวดวันที่หนึ่งกุมภานะอ่า มีเจ็ดสามศูนย์สามที่ขอกับช่องอำพลแล้วก็เลขดอกบัวกับเจ็ดเก้าปู่ให้เข้ามาตลอดเลยนะครับผมนะครับแล้ววันนี้ก็พาทุกท่านมาขอโชคขอลาภอย่างงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้ที่จะถึงนี้นะครับผมนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับผมแล้วก็ให้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณญาณดันในการรับชมนะครับผมพูดพูดจนแบบจนจะพันลิ้นหมดแล้วนะครับผมนะครับที่แรกผมพูดกับช่างอภพลนะครับผมว่าจะไปหาแย่ไข่มดแดงนะครับผมไม่ต้องแย่แล้วครับผมนะครับรังมดแดงนี่ก็ มันไม่มีมดแดงแล้วครับผมนะครับเอาตามนั้นแหละครับผม คิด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 ที่จะไปแย่ไข่มดแดง ไม่ต้องแย่แล้วนะครับรังเห็นรังแบบนี้แล้วรังมันห้างครับผมนะครับอ่ะโอเคนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกดติดตามด้วยนะทางช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมและหนุ่มอาร์มคนเก่า ช่องอัมพลชาแนลและหนุ่มมอสบ้านนานะครับผมนะครับไปกดติดตามกันไว้เลยสำหรับอ่าช่องหลายๆช่องที่พาทุกท่านไปขอโชคขอลาภนะครับผมนะครับโอเคนะครับผม ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกับเลขก้นแก้วซึ่ง เลขเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนเป็นเจ็ดเก้าสี่ เจ็ดเจ็ดสี่แล้วก็ข้างล่างจะเป็นสามหนึ่งหนึ่งหรือสามหนึ่งแปด ห้าหนึ่งหนึ่งหรือห้าหนึ่งแปดที่เห็นกันตรงเลขก้นแก้วนี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับผมโอเคนะครับเออผมลืมบอกไป มีท่านหนึ่งมาเม้นผมอยู่บอกว่าอ่า เลขก้นแก้วเนี่ยไปเอาไปถ่ายมาจากไหนหนุ่มไปถ่ายมาจากไหนมาหลอกลวงกันเหรอ ผมจะบอกเลยนะไปดูในคลิปได้เลยไม่ใช่ว่าเรามาลองลวงมาลองมาหลอกลวงไม่มีนะครับผมไปดูได้เลยนะครับเขาว่ามีท่านหนึ่งมาเม้นผมนะครับแสดงว่าท่านท่านผู้ชมตอนนั้นไม่ได้ดูคลิปเพราะว่ามีคนอื่นเขาดูเขาจะรู้นะครับผมนะครับโอเคครับผมตามนั้นครับผมโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมโชคดีครับ เฮงๆเร็วๆครับผมสวัสดีครับ